สวัสดีครับ สวัสดีในเช้าอีกวันนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะแวะไปดู ที่รีบูทน้ำไว้เมื่อคืนนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะไป ลงจุลินทรีย์ก็ จะไปดูว่า จุลินทรีย์ที่หมักไว้เนี่ยได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ซื้อ กรดมะนาวฝากเพื่อนเอ่อสมาชิกที่เลี้ยงกุ้งด้วยกันนะครับ ก็อยากจะทดลองใช้สูตรเดียวกับผมนะครับ ก็คือใช้กรดมะนาวช่วยกัดฆ่าแร่ธาตุจากเนื้อปูนนะครับ ก็เดี๋ยว จะทำการจัดส่งแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับว่ากรดมะนาวเป็นแบบไหนบ้าง อ่าครับ มาทำการจัดส่งกรดมะนาวให้เพื่อนสมาชิกนะครับ ที่เลี้ยงกุ้ง ตัวนี้จะเป็นกรดมะนาวอย่างดีนะครับผม ราคาก็อยู่ เจ็ดสิบห้า บาทครับ ก็เดี๋ยวทำการจัดส่งนะครับ บริการแฟลชนะครับผม ไปรษณีย์ขาประจำครับ ลูกค้าเก่าครับพี่ จัดกล่องให้เลย ฝากด้วยนะครับ ไปรษณีย์หลังวัดไผ่นะครับผม พี่อุเทนนะครับ เดี๋ยวเราส่งของเสร็จนะครับ ก็จะไปดูจุลินทรีย์ที่ทำการหมักไว้นะครับ นี่ครับ รูปหล่อครับ รูปหล่อ ส่งเร็วรวดรวดเร็วนะครับ ทันใจ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าที่บ่อเลยนะครับ บ่อกุ้งเลยครับ อ่า มาถึงแล้วครับผม มาถึงบ่อแล้ว <laughs> พ่อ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 เจ้าของบ่อครับ <laughs> เดี๋ยวขับไปดูกันบ่อกุ้งข้างในครับ มาฝั่งทาง อันนี้ก็จะเป็นบ่อพักนะครับ อันนี้จะเป็นบ่อที่มีปัญหาอยู่นะครับ ก็คือน้ำขาวขุ่นนะครับ เมื่อคืนใช้รีบูทน้ำไปแล้ว เออ ดีขึ้นอ่ะ ดีขึ้น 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 ก็ตอนนี้กำลังจับตะกอนอยู่ด้วยเรื่อยๆนะครับ น้ำเริ่มใสแล้ว แล้วเดี๋ยว เราก็จะลงจุลินทรีย์ทำสีน้ำกันด้วย แล้วก็ฆ่าเชื้อบำบัด เอ่อ แอมโมเนียไนไตรท์ไปด้วยนะครับ เจอแล้ว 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 เดี๋ยวเปิดประตูลงรถ เย้ <laughs> เป็นไงบ้างครับ ดีขึ้นป่ะ อันนี้อันนี้ใส่จับตะกอนไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับตอนเช้า
ลูกหนึ่งเนาะ
ลูกหนึ่ง
ก็โอเครีบูตน้ำถ้าเราถ้าเรารีบูตน้ำเนี่ยเราจะใช้รีบูตอยู่ประมาณ สองถึงสาม วัน
เดี๋ยวคืนนี้คืนนี้คือ
ตอนนี้ดูสีน้ำไปก่อนนะครับผม นี่นะฮะจากเมื่อคืนขาวขุ่นคักเลยนะครับ ตอนนี้รีบูตน้ำแล้วก็ดีขึ้นนะฮะ ดีขึ้น ตะกอนเริ่มหาย ตะกอนเริ่มจมนะครับก็ วันนี้ก็จะให้ลงจุนตอนช่วง บ่ายสามครับ
ได้
แต่ทีเนี้ยถ้ากุ้งเรามาวันเสาร์เนี่ยวันนี้วันพฤหัสมันไม่ทันเรื่องสีน้ำเพราะว่าจุลินทรีย์มันมันมันก็คือสร้างสร้างสีน้ำธรรมชาติใช่ป่ะ
ไม่ทัน
มันจะไม่ทันกันก็อันนี้เรามาดู โอเคครับ ใช้ได้เลย ไม่ต้องสืบนะครับว่าเป็นยังไงฟองเพียบ เห็นไหมครับ เห็นฟองครับปูดูนี่ บอกว่าไม่ล้นได้ไงดู
เพิ่งมาดู
<laughs> อันนี้ครับผม ขึ้นเลยครับขึ้นขึ้นจุลินทรีย์ขึ้นดีครับผม จุลินทรีย์ขึ้นดี โอเคก็เดี๋ยวช่วงบ่ายสามใส่ลงไปอีกทีนะครับ ตอนนี้น้ำโอเคดีขึ้น กุ้ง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 เราไม่มีปัญหาใช่ไหม
ไม่เป็นแค่ธรรมดาเป็นแค่เหงือกเหงือกอะไรนิดหน่อย
เอ่อ มีมีมีกุ้งข้าวย้องป่ะครับ ลองลองยกดูเดี๋ยวเราไปดูกุ้งนะครับปล่อยกุ้งก้ามกรามได้สิบวันเองครับน้ำ drop ทันทีเลย น่าจะเป็นเพราะอากาศด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนสมาชิก ยกยอให้ดูหน่อย อุ๊บปุ๊บปุ๊บ แหมยังพอมีกุ้งครับผม ก็ยังพอเห็นนะฮะกุ้ง โอเค
ให้ลองไปแก้ให้ลองดู
รู้สึกได้เลยไหนดูครับ เดี๋ยวดูว่าจะมีตะกอนมีอะไรไหม เนี่ยตะกอนเข้าเหงือกกุ้งด้วยนะครับ ก็จะออกคล้ายๆซูด้วยนะตะกอนเยอะมากเลย ก็เลยใช้ฟอกเหงือกไปเรื่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราลงจุลินทรีย์ถ้าตัวไหนมันปรับสภาพทันเดี๋ยวมันจะลอกคราบไปด้วย โอเคโอเค น้ำสีเริ่มมา
ก็ดีแล้ว
น้ำสีเริ่มมาครับ
ดีดี
<laughs> เพื่อนสมาชิกบอกว่าน้ำสีเริ่มสวยขึ้นครับ แค่คืนเดียวครับเราก็ใช้จัดการได้นะฮะ แต่เราต้องพยายาม ทบทวน สิ่งที่มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงบ่ายเดี๋ยวให้เพื่อนสมาชิกปล่อยปล่อยปล่อยจุลินทรีย์ลงไปนะครับก็เดี๋ยวคืนนี้ผมก็จะให้เพื่อนสมาชิก รีบูตน้ำไปอีกรอบนึงนะครับทำสองรอบนะครับโดยใช้อัลฟาพัทนะครับรีบูตน้ำ ถ้า ถ้าเรามันใส่อย่างนี้แล้วถ้าเกิดกุ้งมา ถ้ามันเขียวไม่ทัน
ใช้เป็นเขียวหรือแดงโอเค
ถ้ามันไม่มีอะไรพรางแสงเราก็ใช้ตัวนั้นได้เลยครับ
ได้ได้
อันนี้เราใส่ใส่ตัวนั้นไปตอนสามโมงใช่ไหม
ใช่
โอเคไอ้ตัวนี้ใส่จับตะกอนไปตอนสามโมงนะครับก็เดี๋ยวจะให้ตีน้ำทั้งวันเลยเพื่อให้ตะกอนมันลอยแล้วก็ให้มันจับตะกอนลอยแฝงไปเลยนะครับ นี่ครับผมใช้ตะกอนตัวจับตะกอนตัวนี้อยู่นะฮะ ปูนจับตะกอนยางไม้นะครับเป็นตัวขาวฟ้านะครับ ตัวนี้ใช้ดีมากครับผมการันตีโดยล่อชัวฟาร์มนะครับผม <laughs> โอเคขอบคุณมากครับ ก็ เป็นการจบวิธีนะครับก็เดี๋ยวจะรออีกสองวันนะครับก็จะมาดูน้ำอีกทีหนึ่งนะครับก็ บอกเพื่อนสมาชิก ช่วยกันแก้ครับผมก็ถ้าเกิดเรา แก้ได้ถูกจุดเราก็มันก็จะลดต้นทุนได้นะครับก็เดี๋ยว เราจะกลับมาดูน้ำอีกทีนะครับคือวันเสาร์เนาะวันเสาร์ปล่อยกุ้งนะครับก็เดี๋ยวผม จะมาถ่ายรีวิวอีกรอบนึงนะครับ ถ้ามีโอกาสมานะครับเพราะว่า มันก็ไม่แน่ครับเพราะคนวันเสาร์มันเยอะผมต้องขายของด้วยก็เดี๋ยวยังไงก็อาจจะให้เพื่อนสมาชิกลองถ่ายวิดีโอในน้ำให้ดูนะครับอีกสองวันเดี๋ยววันนี้ขอคืนนี้ขอ เอ่อรีบูตน้ำอีกคืนหนึ่งนะครับรีบูต อีกคืนหนึ่งอีกคืนหนึ่ง